เดี๋ยวหน้าแรงกู
ท่านได้นับได้เดี๋ยวท่านนับ
เป็นไหนเป็นไหนเออไปนับ
เดี๋ยวนาแรกให้ให้เจ้าขึ้นให้เอาอื้อ
เอาไปให้เมียนับก่อน เออ
ดี
ไม่
นี่ครับของแท้ครับ
เครื่องอันเดียว
ป๋าเหลา
เครื่องอันเดียว
ซื้อเครื่องสัปเหร่อตัวเดียวแม่งเงินอะไรแบ่งกันเนาะ
ทางไปอีกแม่นบ่นี่
มีค่าในหนาเออข้างจำมานั่นแหละมึงก็ไปนับก่อนกันเลย
เท่าไรวะ
นี่
สามสิบสี่บ่
อืม
สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามหมื่นเนาะ
แมนเออ
ข้างสองหมื่นโอ้ยแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่ามึงต้องหางานให้กูนำเด้เออถ้ามึงมาหางานมึงไม่ได้ได้สามหมื่นเนี่ย
เกี่ยวอยู่มืออื่นมือฮื้อนี่
เฮ้ยเป็นไงอันนั้นเนาะ
ไอ้
เอา
เขาทำทำทำไปแล้วทำไปแล้ว
ลง ลงสีไหม
ทำไปแล้วทำไปแล้ว
กูไปนำเด้อ
ได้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 เอาเฮ็ดขั้นนี้มันแล้วเนี่ยไป
<laughs> ของแท้ครับป๋าเหลามาซื้อเครื่องสัปเหร่อครับมึง
โอ้ยบุกเพียเอ้ยมึงขี่ไปแม่มึงอย่างนั้น
ของแท้ นี่ครับ ป๋าเหลามาซื้อเครื่องสัปเหร่อตัวเดียวไหมจ่ายสดเลยครับพี่น้อง เบิ่ง เครื่อง หก บี จี เทอร์โบแท้นะครับ เครื่องใหม่เลยนะครับนี่ตัวนี้ใหม่ๆเลยครับ หก บี จี เครื่องรถเกี่ยวข้าวนะทุกคนนะ ไปหาใช้อู้เบิ่งว่ะไม่ไม่พี่น้องเบิ่ง กองอีซูอ่ะฮะเบิ่งใหม่มากครับ อันนี้คือเครื่องป้ายแดงนะผมถามเขามาแล้วถอดลงจากรถเกษตรพัฒนานะครับ เครื่องป้ายแดงเขาซื้อรถป้ายแดงมาปุ๊บเขายกลงแล้วเขายก เจ โอ ขึ้นนะครับสัปเหร่อบอกมานะเนี่ยดูครับเขาตีศูนย์มาจากอีซูเลยครับนี่ แต่เขาบอกผมมาแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะทุกคนนะใครมีความรู้ก็ ก็เม้นได้ครับนี่ดูเครื่องอีซูนะครับ หก บี จี หนึ่งนะครับ หก บี จี หนึ่ง เทอร์โบนะครับเทอร์โบแท้ จับดมแล้ว สุดจัดครับนี่
บอกก็บอกแต่เฮ้ยเขาแย่บ่
ประมาณนี้ครับ สัปเหร่อขายเครื่องให้ป๋าเหลาหกแสนนะครับ
ขายเครื่องหกแสนเนาะ
ขายที่เครื่องหกแสนไหมป๋าเหลา จ่ายสดเลยเนาะมันนี่
ใจใจสดเครื่องหนึ่งเส้นเครื่องหนึ่งครับ
โอ้ตายแล้วตายกูเสียซื้อบัดเสียซื้อห่างบัดเลย
ไฟดาวไฟ
มันต้อง
โอ้
ดาวนะ
ปล่อยดาว
เออ
นี่เล็กมัน
มันต้องสมอง
โอ้ขึ้นสนิมเมื่อล่ะ
ที่แรกมันก็บ่ขึ้นเนาะมันก็ซื้อมา
โอ้ยที่แหลมก็บอก
โอ้
นี่ครับ ปั๊มก็ไปขอเขามา โอ้
โอ้ยตัวอะไร
ป๋าเหลา ซื้อคันนี้ครับพี่น้อง
เกี่ยวว่าขอโทษอ่ะ
เออ
ว่าต้องไปซื้อไกลครับ
เกี่ยวว่านี่
เออรถเดียวไปเจ๊กแล้ว
นี่
รถเขาจะไปเก๊กแล้วนี่
ป๋าเหลาจัดคันนี้ครับกอเจริญการช่างนะครับของดีโซนอีสานครับสองพันยี่สิบสามนะรถปี
เอาข้างข้างพอ
รถ กี่ปีปะ ปีแรกสองพันยี่สิบสามเนี่ยเกี่ยวอยู่ประมาณร้อยไรครับสองพันสอง สองพันยี่สิบสามมึงเกี่ยวจากไร
ปีแรกเกี่ยวอยู่ตะของอย่างของ
เกี่ยวของเจ้าของ
เออมันมาซาเลย
ปีกายดิ
สี่ร้อยห้าร้อยนี่
ห้าร้อยไรรถเกี่ยวอยู่ประมาณหกร้อยไรครับ ต่อใหม่มานะครับเกี่ยวอยู่หกร้อยไร่ครับป๋าเราบอกว่า
หารถ
บ่เป็นหยังครับจบสดครับเดี๋ยวดูแลต่อนะครับ ป๋าเราเรามักแบบปลุกเสกสิแหละคันคันบ่มีเครื่องกับบ่มีล้อครับ
เออแบบบ่มีล้อมีเกียร์
เออป๋าป๋าเรามัก
เสียคิดเสียคิด
มีล้อมีเครื่อง
อยู่เนาะ
เออไปไหนไปไหนฮะ อู้
อะไรมาเอา
ถ่าย เอส เจ็ดร้อยไหมถ่ายถ่ายอัน เอส เจ็ดร้อยอันสาวดัมซิ่งไหม
แน่แน่เฮ้ยมึงเบิ่งถุงเงินก่อนแน่นั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเงินเบิ่งเงินเบิ่งเงินอันนี้จ่ายครึ่งหนึงด้วยนี่ โอ้ จ่าย
โอ้มากเลย
รถยัง รถยัง
ต้นกูไปวันที่เท่าไหร่ไอ้มึงเราเทสมือเท่านั้นแหละ
เออ
แล้วแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วยามใดก็แล้วไปซะ
แมน
นั่นแหละเอามือเดียวกันนั่นแหละ
พูดรถเทเลอร์มา
โอ้
มึงบ่บอกมันเอาหัวมาเลย
เอาหัวมาเลย
เอาหัวมากลับพี่ก็ได้
เดี๋ยวให้มันยกของก่อนก็ได้จังค่อยสไลด์ขึ้น
เจ้าได้เกี่ยวบ่ข้าวโพด
จานบอกมันหัวออกมาเลยเด้อ
แม่นบ่
มึงมึงสูบ่
บ่บ่บ่ได้พวกเราบ่ได้เอาไปเฮ็ดขายขายแกเลยขายหรอก
ของแท้ครับ
ขาย
ซื้อมันจ่อๆนี่แหละ
พี่เห็นว่าแกจ่ายเงินมาแล้วนี่
อืม
ขายอีหลีนั่น
มึงมึงถึงกันเตรียมกำเลย
ป่าเราจะเอาไป modify นะครับคันนี้ก็สเปคเล็กนะครับ
ขาย
ช่วงล่างสิบแต่ว่าควานเป็นเพลาใหญ่หมดแล้วนะครับล้อเลอร์ใหม่โซ่ใหม่นะครับดูอะโซ่
ขายไปแล้ว
โซ่ใหม่เลยนะครับโซ่ใหม่ล้อเลอร์ใหม่ล้อนำใหม่ช่วงล่างอะไรใหม่หมดเลยครับนี่ รถเป็นเลสทั้งหมดเลยนะครับต่อมาจากอู่กอเจริญการช่างครับ สภาพก็ประมาณนี้ชุดองค์ประกอบมีครบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อู่นะครับว่า จะสวยไหมนะครับแต่สำหรับใครที่ติดตามท่านสัปเหร่อก็จะรู้ว่ารถเป็น แบบไหนทรงไหนนะครับนะส่วน
ว่าเราอุตส่าห์รถสับปะรด
ส่วนตัวก็คือผมไม่คนง่ายๆครับถ้าเจอ ราคาถูกใจสภาพถูกใจก็จ่ายจบยกกลับบ้านเลยครับไม่เกี่ยวกับสภาพครับผมรับซื้อทุกสภาพนะครับนี่
รถได้แบบนี้
เครื่องปั๊มไม่มี ในรถนะครับมีอยู่ข้างล่างไม่เป็นไร
มึงเบิ่งมึงเบิ่งนี่
นี่รถสไลด์มาแล้วครับ
รถแล่นบ่ได้มึงเบิ่งมันขายให้กูมึงเบิ่ง เออ กูนี่บ่ทุกข์ก็รวยแล้ววะ อืม
บ่ขายโลยี่สิบแก
ของแท้ครับ
เอาไปสั่งน้ำมันสร้างอันนี้อยู่นี่
ก็นี่ครับอุปกรณ์สัปเหร่อก็มีให้นะ มีเอ่อเหล็กมาทำแท่นเครื่องครับเครื่องก็เป็นเครื่องตัวนั้น หก บี จี นะเพราะว่าเครื่องเดิมเป็นสี่สูบสัปเหร่อบอกว่าเครื่องมันไม่ไหวครับแกเลยซื้อเครื่องมาใหม่แต่พอดี เขาเปิดธุรกิจขายปุ๋ยร่ำรวยครับก็เลยแบ่งปลาเราไปใช้ครับเนาะ นี่ก็ขอบคุณท่านสัปเหร่อมากครับ
ของดีสุดนะของพันสาม
รถปีเดียว ปีกว่าๆนะอาจารย์เนาะปีแรกปีแรกเกี่ยวเจ้าของเจ้าของอ่ะลอยไร่อ่ะ
เออ
ปีหลังอ่ะได้อยู่ประมาณหาลอยแกวะก็เดี๋ยวเราไปทำต่อครับ
กระซ้ำรถเอามาเฮ็ดเที่ยวได้ปีเดียว
ก็รถมันก็ดีนะทุกคนนะช่างกู้เขาก็ทำมาถือว่าดีเลยแต่สัปเหร่อแก แกยังว่าอะไรแกก็ไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะมันก็เลย
เดี๋ยวที่นี่ก็
ตามสภาพครับนี่
เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือไปหาบาเรา
กันอ๋อมันหัวกัน
ประมาณนี้ครับ
เปลี่ยนมือไปหาบาเราให้บาเรา
สุดจัดครับเดี๋ยวปลาเราจะเอาไปโมดิฟายให้นะครับ เริ่มครับ นี่ จะเริ่มมาแล้ววินเลยครับ ซื้อแบบว่ามีเครื่องอ่ะเพราะไงเราเรามักครับนี่ของแท้ครับเจอกันอูปลาเรานะครับ
เฮ้ยดึงไว้นะเฮ้ยบักเรือดึงไว้เฮ้ย มันพร้อมแล้วนะบ่รถ
มันขัดบ่ อืมแมงว่ะ เพราะฉะนั้นเราเรามักจะส่งนี่แหละครับ ส่งดีๆบริสมนะเขาเราบ่มักครับมักแบบเป็นชิ้นครับประกอบเอา ตามสไตล์แกนะครับ เครื่องแท่นอะไรขึ้นหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปประกอบที่อู ให้ให้ให้มันกงก่อนกงก่อน อ้าวนี่ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ว่ารถเกี่ยวคันนี้เสียงอยากเงียบแน่ได้จังหน่อยเนาะเพิ่ง แม่งบ่ต้องใส่น้ำมันเนาะ
ประหยัดด้วยเนาะ
ใส่สลิง
บ่ต้องเอาเครื่องใส่อะไรใส่เครื่องสิบสี่แรงอะไร
แมนใส่สลิงเฮ้ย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 
ดันไปดันไป
เฮ้ยยกไว้ไหมยกไว้ไหม
โอ้โห ดันไปดันไป
เดี๋ยวเราให้มันไปหอดมองมองบักมันก็ให้จัง
เอ้ย
เออรถรถดึงดึงดึง
ดึงดึงเลยดึงเลยดึงเลย
หัวจักแล้ว
มันสิหัวสักลงกระแทกหลุดไอ้นั่นเด้นั่น
ทางนี้ได้สั่น
สูงแล้ว
สั้นโค้งทางลง
เอา เรื่อยๆครับ
เฮ้ยมันยังแตกออกนี่ก็
ข้อดิ ก็บอกดิ
แม่นบ่
ถอดสายออกดิ
เออเว้าขึ้นว่ารถข่อยบ่มีหัวมีขึ้น
พูดพูดน้ำมันนั่นน้ำมันห้องน้ำมันห้อง
นั่น
น้ำมันห้อง
ไม่น้อง
เอาล่ะดึงให้เรา
ขายได้เลยมึงบอกตัวทีบเด้อ
เจ้าเชื่อบ่ว่าเขาใส่ทางละทางไหนมันใส่เลยกัน
เขาใส่หลายไปดิ
ใส่จนล้นแบบไหลออกมาเลย
ของแท้ครับพี่น้องนี่ ของแท้ของจริงครับ สุดจัดเลยพี่น้องเลย